บูแลกด้วยชีวิต
ไปหลัง
อีฟอีฟอีฟ
ไม่มีหวอด
โอ้
<chuckles>
มาดิ
เฮ้ยเข้ามา
กูมีอันติเวฟกูมีอันติ
ไอแฟงมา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 
โดนกูไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยฮาลาจะกีบ มันก็ไม่ส่งผลกระทบต่อ
อยากรู้ไหมทำไมเขาถึงเอาผมไม่ลงเพราะผมใส่ออฟตัสที่เลนกลาง
การเติม
เหี้ยกูยืนอยู่ตรงนี้แม่งขึ้นว่ากู AFK
เรียบร้อยเลือดเด้ง
ฟีด
The fuck
เติมคีฟมาฝั่งกูด้วย
This jungle idiot
ทำไมอ่ะ
การบัว
This jungle let the blue hill นะ
เฮ้ย
เนาะ
เขา
ไม่ทันวะไม่ทันวะไม่ทันเลยเอ้ยทันแล้ว
เนาะบูชัว บองจูเรียบร้อยได้ EXP
ไม่ทันเอ้ยทัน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 
ได้ EXP แต่ไม่ได้เงิน
มันอัพดึงมาแล้วแน่เลย เตรียมดึงไปแล้ว
What?
อัพดึงหรือว่ามันอัพ อะไรนะ
ดันลึกๆไปตา
อัพดึง
game เนี้ย
เอาไม่ได้วะ เดี๋ยวอีเวลินมา กูต้องเสียรถถังกู
ดิฟลินอยู่ข้างมึง
มันแฝงไปแล้วปอน ไอกาลิโออะสวยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ย skill 3ก็ไม่
โอ้เพื่อนกูโดนคีปตี
skill 3ก็ไม่ทันเหรอวะ
โอ้กูพูดคนเดียวตั้งนาน
โง่
เพื่อนกูโดนคีปตีเฮีย
จริงคลิปที่กู150
โคตรแรง
แปด
อันนี้ออกวีเอสน่าจะคุ้มว่ะ
อุ้ย ก็จะไปยืนยิงในมุมมืด
อืม
เมียนติ
อีฟ
อีฟอยู่ไหนนะ
อีบิล่างอีบิล่าง
เอ้า แฟดไม่ไปเฮีย ถ้าแฟดไปแล้วรอดละ
เอาไม่เอาอีฟอ่ะ
นั่นดิ
เอาอีไปเอาอีไป ทีเดียวเรียบร้อย
อุ้ยแตก
เก็บเลือดเดี๋ยวก่อน
ตายแล้ว
เก็บเลือดแตก
เวฟได้
เฮี้ยนไปดิมึงเอเรียวออกโยมูอ่ะเฮี้ยนดิ
<laughs>
แล้วเลนกลางโดนกูไง
สู้กูยากเพราะว่ากูใส่โปร
มันเอามังกร
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูเป็นคนโควอร์ด
กาลิโอ
มั้ง
ไม่มันจะไหมอะ
มันไม่ใช่ตัวออินขนาดดาริ
แต่ได้อยู่
ไม่ตีอ่ะไม่ตี
ไม่ทันแต่ ไปไหนอะ
มึงปักบอร์ดกูสัตว์
มันจะตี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 ใส่กู
เมียนติเมียนติ เมียนติกูเมียนติ
วอลไม่ถึงว่ะช่วยไม่ถึง
กูมากูมากูมา
มีตีใส่กูอติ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 
เตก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 
โอ้ไม่ตายว่ะ
กูรออันติจังหวะ ปริศนา
อะไรวะเฮียอีเวลีน
ไม่ถึงเฮีย
เฮียกูโคตรมึนเลยเมื่อกี้
เตก ไม่ถึง
ทำอะไร
หึ
ทำ
อีเวลีนอันติมาหากูไอ้เฮียมันก็
อะไร อืม
แม่งจะดึงกู
ไอ้ตัวทีมเดิมนี่หว่าใช่ป่ะ
เหรอ
ใช่
ยังไงก็บอกแล้วว่า
อ๋อทีมเดิมนี่หว่า
เออทีมเดิม
ก็แบนเหมือนเดิมเลย
โอ้ชิต
แบนคาตามอร์กาน่า ตับฟัก เนี่ยกูบัฟไอเมฆแบบขั้นสุดอะไอเทมซัพพอร์ตก็บัฟไอเมฆ
มาแบบ
ได้ได้ได้
ป้อมแตกแน่เลย ออกลิชเบนดีกว่า
ไอเทมซัพพอร์ตถ้าเกิดกูใส่โล่ให้มึง
ไม่เพราะว่าสตอม
มึงจะได้รับ
ไม่โดน
ไม่น่า
ดาเมจลดลง140แล้วก็จะสร้างความเสียหายเวท90
กูกะจะไม่อันติแล้วแต่กลัวมันแฟดไอ้เหี้ย
มันเป็นไงวะถ้ากูใส่ให้
ของเพจนะป่ะ
โอ้ยยีบว่ะปอน
อ๋อเนี่ยมันจะมีลูกตุ้มๆที่ตัว
โดนเพื่อนกูคอมโบทีเดียวแล้วป้อมไม่ตีกูได้งงว่ะป้อมไม่ตีกูนะเมื่อกี้กูยืนตีมันในป้อมอะ
เดี๋ยวขึ้นไปหาแฟงแม่งไม่มีตีแล้วแฟงเราไปก่อนทรมานไปก่อน
ไม่มีตีเลย
ไม่เป็นไร ถ้ามัน
กูหมดละ
ถ้าอยู่เล่นเนี้ย ผมไม่ถือ
อืมมันจะหลบสกิลกูแต่กูวิ่งออโต้
อะไรวะน่ะ
ถ้าพี่ปอนไม่มีอันติอย่าเพิ่งมาเลยเดี๋ยวแม่ง
ปอนกำลังไปเพื่อน
แบบ เดี๋ยวแม่งฟุกอ่ะ
ตีนานมากเลยกลับมาใหม่
มาตีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยหลบได้ไง
เอ้ยมันโกรธมันโกรธมามันโกรธ
อุ้ย
อุ้ยโห
มา
ครึ่งหลอด
ต้องไปช่วยแฟงว่ะ
โอ้โห โอ้ยตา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 ยนะไอสัตว์ถ้าไม่หลบอ่ะตายนะมึง
เอาโดนเอาโดน
อีฟอยู่ล่างนะ
อีฟมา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 
หายไปไหนอะ
เอาหมดเวลาไอ้ปอนเฮียได้สองตัว
อืมอยู่เป็น
อีฟอ้อม อ้อมนี่
มันจะไหวเหรอวะ
มังกรปะวะ
ไม่ใช่ใครสั่งกลับบ้าน
สัตว์แม่งโกรธ
ไม่นั่นนะ
เอาเออว่ะมีอุปกรณ์ละ
เมียนติเมียนติ
ป้อมแตกเป็นบน ผมปล่อยนะ แต่ไม่ไหว
อืม
เดี๋ยวโดนได้
เสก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 
สวย
สวยจัดสวยจัดสวยจัดแม่งอะไรจะแฟดเลยเมื่อกี้แม่งอะไรจะ
เรียบร้อย
คุย
ติเลย
เออกำลังจะตีหนีเลย
แม่งปาพายุไม่โดนไอ้สัตว์
แววป้อมเลยแล้วกัน
โอ้โหกูนึกว่าจะโดน
จะเรียกหายจะเรียกกลับบ้าน
อุ้ยเชี่ยแล้วพิษเอาเมียติโอเค
เมียนติ อุ้มมานากูเต็มละ
สายที่นี่เดินช้าจัง
เหี้ย เหมือนเมื่อกี้กูไม่ได้ใช้ skill เลย มาดูดิสองอัน
ไม่ได้ติดสองรอบแล้ว
เอ้ยไม่มีหรอเศร้าเกิน
ไม่มีหมดแล้วไม่มันหมดแล้ว
เอาเหรอเพิ่ง4 นาทีเอง
กูเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว
เสกแม่งดิพิษเอาแม่งดิกูวิ่งออโต้เลย
ทำไมหมด
เอาไปให้หมดอ่ะ กูไม่สนอ่ะ เฮียมีบอร์ดนี่หว่า ไป
เพี่มีได้ไงวะเมื่อกี้
มีคนมาปะนี่ห้าวจัง
เอาเชี่ยแล้วพีท
แทงตัว
ไฟสา
มายังวะ
ก็ไม่สุด damage ก็ไม่สุด
มี
กูลองไปแฟง
อุ้ยชิบหาย
ส่วนได้นะ
แค่บอดนะ
มีตีบ้ามีตีบ้ากูโดดเข้าละ
ตายเลยอะ มีมี
สวยแฟงสวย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 
กูโดดเข้าใน3 2
โอ้แฟดเลยวะ
โอ้ย
1 0 -1 -2
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยจะตายคู่ไอ้เวฟเอาดิ แต่นี่
อู้เฮียหายเลย
ไอ้เวฟ เร็วเทเลแม่งอ๋อแม่งไม่มีเทเล
ไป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 
ฮะ
รับแล้วเหรอ
แม่งเทเล
อ๋อไม่
ไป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 
อ๋อมันมีลิฟต์ปะ
ลิฟ
ว้า
โอ้ยเฮ้ยกูไม่รู้ว่ามันมีลิฟต์
ย
ถูแม่งจะตายคู่เลยไอ้สัตว์
ทำดีแล้ว
โอ้กูไม่ได้ขยับกูไม่ได้ขยับ
เตก
ในล่างเขามีอะไรกันวะ
สวยพีท อ๋อเฮ้ยไม่โดนสักอัน
ตาบอด
ทำไมมันถึงไม่เอาเราต่อวะ
นั่นดิโอ้ยเฮียนี่ไง
นี่อ่ะรู้แล้ว ลากันได้สักที
มันไม่มีอันตินี่พีทมันไม่มีอันติพีท
เอารอดเหรอรอดจริงปะเนี่ย
เออมันไม่มี
รอด
รอดจริงปะเนี่
อันติมันไม่มี
รอด
ยรอดจริงปะเนี่ย
อันติ
นะ
เรียบร้อยรอดหมด
มันไม่มีอันติ
ไม่หรอก
เลือดมันโลมาก
เอ้ยเอาดาเลียสปะปอน
โอ้โหดาเลียสด้วย
เลยตัวอะไร เยอะจังอะ
ออกตีเร็วเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
อันนี้นะ อะไรใช่เหรอ
เนี่ยเอออุ้ยเฮียมันโกดเหรอวะทำไมวิ่งเร็วจังอะ
เฮ้ยกูกำลังไปกูกำลังไป
มันโกดเหรอ
จันน่านตีแล้ว
ได้คิวแล้วเว้ย
กูไม่ต้องไปแล้วมั้งเนี่ยไปการบนไหมเนี่ยดีกว่าไหมเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ย Yasuo skin อิงชาโดว์แม่งโคตรสวยเลยเวลาใช้ skill
ไปละไปการบนเดี๋ยวา
เรียบร้อย
เอฟเฟกต์แม่งสวยสัตว์เลย
เดี๋ยวรอโอกแก่มากูซื้อ
อืมมันจะเป็นอะไรเป็นลมใช่ปะ
อีมันจะชามกูอะเนี่ย
มันเป็นลมแล้วก็สายฟ้า เพราะแบบว่ามีสายฟ้าด้วย
เป็นลมอ่ะเพราะมันแก่
อืม
เออแก่แล้วโดนอาลีดูด
แล้ว
เหี้ยจริง
เอฟ
<laughs> เฮีย
เดินอลิสดูหมดตัว
ไอ้สัตว์โคตรหาเลยใครหาทำวะ
ว้ายน่ากลัว
หนึ่งวิมีเสก
เฮ้ย เฮียมองไม่เห็น
เหี้ยแทงไม่โดนเลยว่ะ
ไอ้เชี่ยแล้วเขาอ๋อเขาก็ไปยุ่งกับดาเลียสไอ้ตัวเดียวข้างบนไอ้สัตว์เราอยู่กับสามตัว
เสก
กูก็นึกว่าเขาพูดกับเรา
มันพยายามจะ
เฮ้ยมันจะมามังกรเพื่อนช่วยด้วย
วิ่งตามตัวที่มัน
กำลังไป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 
กำลังไป
เราสองคนแม่งโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เป้ยพญานาคแม่พญานาคแม่พญานาค
โอ้ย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 ไหนไหนไหน
มีคนน่ากลัวไม่คนน่ากลัวนี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮียน่ากลัวจัด
มาดิมาแล้วเนี่ย
เหี้ย
อยู่มันอยู่นี่หนึ่ง ไม่มีอันตีอะดิถ้ามีอันตีอะน่าจะได้
ไหวไหม
ไหวอยู่แล้วล่ะ เรียบร้อยโดน
โอ้ยที่อะไรมืดไปหมดเลย
เอ้ยมันจะติดที่แหละ
อ้าว
อ้าว
ไอ้แฟงตาย
แม่งเดินไปไหนกันทุกคนเลย
ก็ไปเอากาลิโออยู่เมื่อกี้
กูไม่มีอันตีอะ งั้นแล้วมึงโดนกูหมด เหี้ย ออกเทคล็อกเก็ตเบลด้วย
มังกรสองตัวแล้ว
อืมไม่โดน
มันไม่ทันนะเพื่อน
พี่บอลเรียกเพื่อนก่อนเลย
ได้อยู่มั้ย
ไม่เป็นไรเราให้มังกรโง่ๆไปแล้วเราเอาเฮดเทคสี่ตัว
อืม โอ้ยมันโดนสักอันเลยคืออะไรเนี่ย
อบูอบูอบูใครก็ได้อบูดิที่ไม่ใช่กูอ่ะกูไม่รู้ถ้ากูอบู บูหรือกูจะตายก่อนไง
ที่ผ่านแล้วกูโดนไม่กดโกดไอ้เหี้ย
ไม่มีสแกนว่ะ
เวฟกูไปอยู่เวฟ เวฟวิ่งมา
ไม่ทัน
เวฟวิ่งมา เวฟ
สวยเลย
โอ้ยเหี้ย
ได้นะ
เฮ้ยมันจะลงล่างมันลงล่างกันเต็มเลยมันลงล่างกันเต็มเลย
ดีนะได้ตัวหนึ่ง
ไปพี่เมฆสวย โดนอุ้ยของจริง
อุ้ยโดนจริงว่ะ
แม่งไม่บอกกูแม่งมีเพื่อน
เนี่ยไอ้เมฆ item ชิ้นเนี้ยเกิดมาเพื่อแอดเลยเว้ยไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะ
กด ulti เราจะได้ยิงเร็ววิ่งเร็ว
เฮ้ยเกือบตาย
ถ้ามันออกถ้า มันออก
warp มา warp มา
กุนซ
เดี๋ยวจะให้ warp ไป
ู
ว้ามาเลยเราเลยว้าไปเลย
ออกกุนซูออกกุนซูออกสตาติกแล้วออกอันเนี้ยโคตรโหดอะ
เฮ้ย
แต่แม่ง ออกแม่งเรียงของผิดไปหน่อย
ชิบหายแล้วเพื่อน
เฮ้ยก็มัน
เพราะมันต้องมีตีเร็วก่อนไม่งั้น
เห็นไหม
มันก็เอาลงอยู่ดี ก็มีตีเร็ว
อืมสวยเลย
โอ้ โอ้ ไอสัตว์ ไม่มีแฟนนันดาเลียสอะรอโกดมาหมดก็ได้มั้ง แต่กูมาละ
ไอ้เหี้ยกูตีตั้งนานไอ้ส้นตีน
โอ้
กูมาแล้วอะ
กูถอยก่อนเลยเหี้ยเดี๋ยวอีฟลีนแม่งล่อกู
ไม่ได้นะ
ไม่น่าได้ว่ะ
มันเปิดแล้วนะมันเปิดแล้วนะ ได้ไม่ได้อยู่ช็อตอันติกูแล้ววะ
ไม่น่าได้ป่ะเพื่อนไหวเหรอวะ
พี่ออกไป
โอ้ดึงดังดึงดัง
ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้อยู่
เฮ้ยฮิวแรงเลยขนาดนั้นนะ โอ้โหเฮียโดนเลือดดาเลียตาย
ยังไม่อันตินะยิมลีนอ่ะ สวย
อุ้ยสวย
สวย แปด แปด
อุ้ยสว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 ย
นะ
แฝงทัน
อ่
ไอ้
แฝงทัน
าน
กูโดนเยอะจัด โดนสี่ตัว
มันมีโล่เวทเลยแฝง
กูกลัวปะล่ะ
อ๋อ
นี่ไงสตัน
อ๋อ
ไม่ขับรถชน
แม่งถอยชนสายฟ้า
โอ้ยเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ใช่ปลาดุกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง
บูเมกไวดากอนว่า
บูมี่ไว้ดักก็
พี่ลากมันนี่พี
เรียบร้อย
ว่า
ลากมันนี่พี
บูแลกด้วยชีวิต
ไปหลัง
อีฟอีฟอีฟ
ไม่มีหวอด
โอ้ มาดิ
เฮ้ยเข้ามา
กูมีอันติเวฟกูมีอันติ
ไอ้แฝงมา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 
โดนกูไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ยฮันลาจะกีบ
โอ้
ใครซ่าใครซ่าใครซ่า
เฮ้ยมันขึ้นทำไมตัวนี้
ไอสัตว์ไม่งั้นกูตาย โอ้
เมฟไปดันบนมา
เอาใครซ่าหายไปไหนแล้ววะ
เพื่อนช่วยทางนั้นเพื่อนช่วยทาง
ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
นั้น
อะไรเมื่อกี้ใครสาวมายืนตีกูไอสัตว์กูตีสวนกูเลยชนะ
ไม่กูหมายถึงดาเลียส
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยกูต้องขึ้นไอ้แฟงเมื่อกี้กูอยู่กลางไฟเลยมึงไม่ให้กูกดอติหรือไงวะ
แม่งจะลาด
หลาเชี่ยเลยล่ะ
กูสาวแฟดมาล้วง ดูก็รู้แม่งจะลาดกู ถ้าตั้งร้อย
พี่พาไปเอาคน
โหดูเลือดเจ้าคนเฮ้ย สงสัยได้กินเลือดคนว่ะพี่
เฮือ จานหน้าแม่ง
ลงที่หัว
ตายอีกแล้ว
โดนแล้ว
เฮ้ยโดนละกูโดนละ
ขออนุญาตไม่ไปช่วย
ไอ้ไม่มีอติแล้วเหรอ
ลดคูลดาวน์
คิวคิวมันก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วตีแล้ว
โอ้โหอันติไอพี่เอ๊ะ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  ตาเลียก ไอ้เหี้ยเบียร์แบต
ไม่แฟดกูก็ตายเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
มังกรอ่ะ แต่มันติไปแล้วอีฟอ่ะ
บอลตายเฮียป่าเราตาย
ไม่ตาย
ไม่เป็นไรซับมันตายเหมือนกันคุ้มอยู่
แล้วกูแฟดไปแล้วแล้วกูแฟดไปแล้ว
30 วิ
กูไม่มี
รอไว้ 15
30 วิ
สไตล์
วิ
กูไม่มีการเล่นเอ้ย
รอไว้15 วิ
เฮ้ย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 
รอล่ะ
รอไม่ได้เลย
ไอเว็บเฮ้ย
ไม่โดนสักอันเลย
เฮ้ยโดนทันด้วยว่ะ
วัดขึ้นได้ไงวะน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นได้ไงวะ
ไอ้ใครสะใครยิงไม่ได้ใครยิงไม่โดนใครสะยิงไม่โดน
โอ้ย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 เฮียน่ากลัวจังวะป่าอย่างมืดเลยกูไม่กล้าเข้ามันเอามังกรอีกแล้วมันเอามังกรมังกรมังกร
เข้ามาช่วยกูในมังกรก่อน
เฮ้ย <laughs> เอ้า อีฟอยู่แถวนี้แหละอีฟอยู่แถวนี้แหละอีฟอยู่แถวนี้
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยพ่อมา
ยังไง
เตก
สวยสวยครับสวยครับทุกคนทำดีครับครับ
อะไรวะต้องเป็นกูอีก แล้วคนในทีมไม่ชอบไล่แทงนะไอ้เหี้ยกูมาเอาตัวเปาะไม่มีใครมาช่วยกูสักคน ไอ้สัส
เดี๋ยว
กูว่า damage ถ้าเกิดชุด
บาลอนปะล่ะบาลอนปะ
มันต้อง
บาลอนอะไรดันแล้ว
เดียวกูปิดไม่ได้กูตายนะ
ดันแล้วกูดันแล้ว
มันต้องวิ่งมันต้องเลี้ยงเพื่อนมันต้องเลี้ยงเพื่อนตัวเนี้ย
เหรอ
เว็บไป
ถ้ากูปิดไม่ได้ที่กูตายกูไม่มีอะไรไปสู้กูมีแต่
แหมแหม
ป้อมไงป้อมไง
auto น่ะ แม่งดาวกระจายกระดาษ
แม่งโคนันเฉย
เธอ ดาวกระจายกระดาษ เบาๆก็ขาด
ไปกลับ
ฟัก แม่งหัวใจกระดาษกลายเป็นดาวกระจายกระดาษ
ขอป้อมหนึ่ง
จริง
ขอป้อม
โห
เฮ้ยมาเอาปั๊มล่างด้วย
มันยอมแล้วมั้ง
ลา
เดี๋ยว
ก่อน ยัง ไปว่ะ
เมฆระวังเมฆ เมฆระวังเมฆกันดาเลียมีโกดเมฆดาเลียมีโกด
คนสู้กันเต็มที่
เอ้าเฮีย
มีวอร์ดเปล่ามีวอร์ดเปล่าวอร์ดดิ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โดนดึงไอ้เหี้ย
กูตีดาเลียไม่เข้า
บ้า
สวัสดีจ้า
อะไรมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเบิร์ดใครไม่ตายสักคน
นี่กูโดนสับหัว เออ เออ
เหี้ย FPS เหลือ60
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เฮียเจ็บหน้าไม่ตายวะ
เฟรมไอ้สัตว์
ระวังอีฟระวังอีฟระวังอีฟอีฟอยู่ไหน
เกิดไม่มีกูเมื่อกี้นี่โดนกันหมดแล้วนะ ชิบหายแล้วอีหมาแน่โอ้
อีฟหลัง เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสกิลไม่โดนเอ้าเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่
โอ้ เมา
เอ้ยมึง
เพราะ
กูเลย
วิ่งก่อนดิมึง
ใครครับเพราะ
เมา
จะโดน
ใครครับบอกไป
กูเลยเมากูเลยเมื่อกี้เมากูเลย
เพราะใครครับ
จริงถ้าไม่มีพีทฮิวกูตายแล้วเมื่อกี้
บอกไปครับเพราะใครเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูแฟดไปเสกไอ้สัตว์
เปิร์กเพื่อผู้คน เห็นไหม
เพื่อนกูโดนอันตี
อีฟลินมันมา
อืม
โดนอีฟ อู้ครึ่งหลอดเลยวะเฮียแรงจังอะ
ไม่มันเจ็บอยู่แล้ว
เออ
มีสมัยเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ1,200สวย
เปิดแฟง
ขอบคุณคุณสักคน
เอาคนก่อนไหม
สวยขู่สวยสวย
เฮ้ย
อุ้ยโหโดนว่ะ
นี่
ไปบัฟให้แล้วเว็บสวย
เอ้ามัน
เอาไอ้ที่มันเด้งมาใหม่เนี่ย
มังกรเอามังกรก่อนเอามังกรก่อน
อุ้ยยกสอง
อะไรมายกส่งอะไรมาเว็บ
อาชิวคาสุ
พี่พีท แทง เฮ้ยแม่งตีสองตัวทีเดียวเหรอ
เฮียเราแม่งเล่นกันโคตรดี
ตีชิง
จริง
มาตีชิ่งอะไรพี่พีเล่นแอลโว้
มันไม่ไหวก็โอยมันไม่ไหวก็โอล้านหนึ่งอันนี้เพื่อนเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เออยามแยะ
ขอคืนนะแต้มอ่ะ ตอนนี้กูอ่อนให้แค่นั้นแหละไม่งั้นกู
อืม
I got big much on my pants and my shirt My trash came a long way. I was rocking dollars. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.